เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz TV นะครับ แล้วนี้ก็คือเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 แล้วก็ครั้งนี้ผมไปปรับไมค์มาจากรอบที่แล้วแล้วนั่นเองหลังจากผมไม่ได้อัดมาประมาณครึ่งปีนะครับ ก็
データを選ぼう。
ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ก็โอเคเอาล่ะ ก็ part ที่แล้วที่ผมเพิ่งกลับมา อัดเนี่ยก็
遊びたいモードを選ぼう。
ผม เล่นเคโกคุไปเจอเซลสึนะ แล้วก็เจอช็อตสำคัญไป นั่นก็คือการยิงเข้าแบบไม่ใช้ทำไมตาย แล้วประเด็นคือพิเศษตรงที่โกมันเหวอด้วยแบบรวบบอลพลาดนะครับนะ ก็แบบว่า ทำให้ซากุมะได้ยิงประตูโล่งๆนั่นเองนะ แหมทำซะเป็นบอลจริงเลยนะครับ <laughs> ซึ่งก็ดีแล้วนะเท่ดีเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ทีมหญิงล้วนเหรอเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าผมจัดทีมโคโนสตอมไปซะอีก ผมเคยทำไปยังอ่ะที่มันเป็นแบบ ทีมหญิงล้วนเวสทีมหญิงล้วนอ่ะ เฮ้ย ไม่แน่นะครับ อาจจะเคยก็ได้ แต่ว่าใครสนเราก็มาเอาหญิงล้วนเวสหญิงล้วนกันอีกเลยดีกว่านะ <laughs> ไหนๆมันก็ตั้งทีมอย่างนี้ไปแล้วนี่ใช่ไหม ก็โอเคครับ อันนี้ก็จัดท่าไว้เรียบร้อย สวยงาม โอเค มา ไปที่ exhibition นะครับ ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ถามกันได้นะครับ แหม จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ตอบได้หมดอยู่แล้ว
遊びたいモードを選ぼう。
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกม เรื่องเกี่ยวกับ แมว หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับแบบว่า
参加するチームを選ぼう。
<laughs> ชีวิตการเรียนก็ยังได้นะครับมา
対戦するチームを選ぼう。
ก็ ไอ save ผมคือ save นี้ใช่ป่ะ แล้วก็จะมี save หญิงล้วนอีกอันหนึ่ง <laughs> ใช่แล้ว ทุกคนชอบดูไง ผมรู้ มันน่ารักใช่ไหมล่ะ
さあ、試合前の準備だ。
ไหนเรามาดูกัน เหมือนกันเลยปะเนี่ย เอ้ย คล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกัน โอ้ย แต่อันนี้เน้นทีมโรงเรียนเอเรียแฮะ ที่จัดไปตอนก่อนหน้านี้ stat ก็โอ้ เหมือนกัน เหมือนกัน โอเค ได้อยู่ มาเลย มาสู้กันดีกว่า
試合の設定をしよう。
ไปเลยครับ หวังว่าไมค์รอบนี้จะดีขึ้นนะ ผมไปปรับแก้มาแล้วนะ
試合開始だ。
เรามาดูชุดทีมกัน ผมก็ลืมไปแล้วว่ารอบก่อนผม ตั้งอะไรสู้กับอะไรไปนะครับ มาดูกัน
さあ試合開始だ。どちらも負けられない試合だ。
เฮ้ย โรงเรียนเอเรียแบบชุดทีมเยือนนะครับของเราฝั่งตรงข้ามเป็น Dark Emperor ทีมเยือน
焼きそばのヘラをマイクに持ち替えた矢島 陽介がお送りします。
โอเคมา เอาดิ มันครับอย่างนี้
みんな頑張って。
คือประเด็นคือว่า บอทอ่ะมันควบคุมบอลไม่เก่งครับ ผมรู้สึก
がエースストライカーやね。
両者一歩も譲らず互角の戦いだ。
ว่า เวลาตั้งค่าบอทเกมนี้ให้มันเก่งอ่ะ มันโอ้ย <laughs> สไลด์ออกเลยเหรอ
ボールはレインボースター。さあコーナーキック。
มันค่อนข้างจะอารมณ์ประมาณว่า อุ้ยหม่งมุมแคบมันค่อนข้างจะปานว่าแบบแค่ตั้งความเก่งให้ มันยิงแรงขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งแบบมันไม่ค่อยดีเลยผมว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเขาตั้งให้มันเป็นแบบ ควบคุมบอลเก่งเลี้ยงยากไอ้แย่งยากอะไรเงี้ยครับแบบว่าหักหลบหักหลบเลี้ยงหลบล็อกหลบอะไรแบบเนี้ยมันจะดีกว่าการที่แบบ ตั้งให้บอทมันเซฟเก่งยิงแรงผิดปกติอะไรเงี้ยครับ นะ มาดิเอาอีกคนนึงฮัลโหล มาแล้วฟูยุกะ ไอ้นัตสึมิโอโตนาชิแล้วก็ฟูยุกะนะครับท่า The Earth แต่พูดถึงเรื่องการควบคุมบอลของบอทระดับเก่งนี่มันก็ โหดใช้ได้อยู่เวลาเราสไลด์อะครับ แต่คือมันเหมือนเป็นเรื่องของความ auto ของบอทอยู่แล้วอะว่าแบบมันต้องหลบให้ได้อะมันไม่ใช่การควบคุมแบบว่าบังคับเหมือนคนบังคับโหดๆอะครับ ประมาณนั้นนะ เอาล่ะมา 1-0 แล้วเพื่อความเท่เดี๋ยวเราจะทำการ ยิงธรรมดาให้มันได้สักอย่างน้อย1ประตูนะครับเราชอบมากการที่มาเล่นอินาซึมะแต่ว่าไม่ใช้ท่าไม้ตายในการยิงเนี่ยมันเท่มากนะรู้ไหม นี่ไงโหสไลด์เต็มๆ โดนบอลแล้วก็โดนคนไปด้วยเลยมา
恐怖は人
ยิงธรรมดานี่เห็นไหม Genius Genius yeah มิโดรินะครับเลี้ยงหลุดมาแล้วก็ส่งให้นัตสึมิยิง ไปที่สามเหลี่ยม นี่โอ้โห เป็นไงสุดยอดเลย บอทบอกเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วทำไมผมเอาไอซี่มาไว้ข้างหน้าอ๋อผมรู้แล้ว จะมี คนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนคลับ channel ผมนะครับที่แบบว่า เขามาคอมเมนต์เอ้าโดนแย่งเลย gravitation เอื้อแรงโน้มถ่วงเอื้อก็คือเขามาคอมเมนต์ channel ผมว่าแบบ อยากให้ใช้ตัว AIC โรงเรียนเอเรียนะครับซึ่งก็คือคนที่ผมม่วงๆอะครับเห็นกันไหมเอ่ยทุกคน คนผมม่วงตรงนี้ครับที่เมาส์ผมจ่ออยู่อะเห็นปะตรงนี้นะ IC ที่จะเป็นคนที่อยู่โรงเรียนเอเรียครับนั่นแหละ เอ้ย มานี่ คินาโกะบอกจะแย่ง เบต้าบอกอย่ามาขวางเฮ้ยคินาโกะบอกติดอาวุธดีกว่าอาคาซึมิโกะอามาเทระสึเทพแห่งดวงอาทิตย์นะครับ คินาโกะโมจิ ท่าไม่ค่อยเข้ากันเลยฮะเทพแห่งดวงอาทิตย์เลยนะ เอาละมามิกซิแม็กโช มิกซิทรานดราก้อน หมุนหมุนยิง หมุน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  ยากิโมจิสกูควงสว่านโมจิย่างนั่นเองไม่ต้องซ้ำไม่ต้องมายิงซ้ำยิงซ้ำแล้วเบาลงแน่ บูไรแฮน รับไว้ได้โอ้โห ROE สุดยอดเลยโซราโนะ ROE นะครับไม่ใช่คันซากิ ROE จาก ดาบพิฆาตอสูรนะไม่ใช่ เฮ้ยกงล้อวายุอย่างนั้นเหรอ มาโอโตนาชิ การยิงระดับเลเวล E นะครับเป็น ระดับที่อ่อนด้อยที่สุดในเกมนี้แล้วนะไม่มีระดับ F นะเกมนี้มี E E คือต่ำสุดมาแล้วดิผู้ยุกะนั่นแหละ ฮึบ นี่แหละครับโซนมรณะ2ที่ผมเคยพูดถึงใน part ที่แล้ว Death Zone 2 นะครับเป็นขั้นอัปเกรดจาก Death Zone ของเวอร์ชันจริงเทโคคุนะครับ ซึ่งเขาก็รับไปอย่างง่ายๆครับแหม ROE นะเหนียวเหนียวเหนียว
よし、行くぜ。止めな。
เอาเบต้าอะไรเบต้าเจอคินาโกะอีกรอบโดนแย่งอีกรอบไปเบต้า เราไม่ให้เบต้ายิงนะครับแหม คิระคิระ illusion ให้ทีมเราดีกว่าแบบว่าเทพๆอย่างฟรานคนนี้ ที่ยิงใช้ TP แค่60อ่ะคิดดูเอาเทพขนาดไหน เป็นท่าที่ยิงแรงด้วยนะครับบอกให้ คาออส เอ้ยคาออสเมเทออผมก็ยังคงฟังชื่อร่างอวตารไม่ออกอยู่ดีครับว่ามันอะไรเหมือนมาโจอะไรคาออสเหมือนมันเป็นแบบเวทมนต์หรือแม่มดสักอย่างอะครับผมไม่มั่นใจว่าหมายถึงมาโฮหรือมาโจหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวลองฟังอีกทีดีๆใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็
大切なものが消えてしまうか。
ผมหายไปนานตามที่แจ้งไว้ใน community นะครับไม่รู้จะยังมีใครดูอยู่ไหมก็คอมเมนต์กันได้
止めなさい。
สไลด์ หนุกไหมเนี่ยทำไมบอทมันไม่ค่อยเก่งเลยอะเกมเนี้ย สิ่งที่ทำได้ก็แบบ มาเล่นอย่างเงี้ยแหละครับแบบว่าโชว์ท่าให้ดู
叩き潰してやる。
เทพีแห่งความว่างเปล่าอาเทนาติดอาวุธ
シュートコマンド07。
คำสั่งชูด07แหววโอ้ยกาวิเทชันอย่างนั้นเหรอ
グラビテーション。
ว้าวหยุดไม่อยู่ทะลุ เฮ้ยบูไรแฮน จะหยุดอยู่หรือไม่ ฮึบหลับได้อาโออี
止めなさい。
โอ้ แย่งรัวๆอีกแล้วเหรอเบต้าก็ยังสู้เหมือนเดิมแล้วคินาโกะก็แย่งได้เหมือนเดิมนะครับ คิระคิระ illusion เอาล่ะเราให้ใครยิงดีเอ้ยนั่นมันนัตสึมิทีมเขานี่หว่า นัตสึมิทีมบอทนะครับไม่ใช่ทีมเรา กงล้อวายุเซนปูจิน เฮ้ยมาแล้วมิโดริเรามา Evolution กันดีกว่า ทุกคนน่าจะชอบท่านี้นะครับเพราะว่าผมชอบท่านี้มากมันใช้กับใครก็ได้อะแบบ จะเทนมะชินโดซูรุงิหรือว่าเอ้ย อีกแล้วอะนึกว่าทีมเรา สไลด์ <laughs> สไลด์โดนเบต้าเฉยนั่นแหละครับคือมันดีมากนะแบบใช้กับใครก็ได้จริงๆอะทำไมเราโดนคนเดิมแย่งเลยทีมนางฟ้าเฮ้ยเอา อ๋อนาซึ มิบอกเอ้าโดนคินาโกะแย่งเลย โมจิโมจิคินาโกะโมจิ โอ้โห แหมเห็นเราติดอาวุธนะเธอนี่ใช้เปล่าๆไม่ต้องติดอาวุธอะไรใดๆทั้งนั้นอะไรเนี่ยส่งไปส่งมานี่คืออะไรสไลด์ เอ๊ะ อะไรครับเนี่ยสไลด์ฟลานเหรอฟลานเอาแล้วไงฟลานฟลาน ฟลานไม่เราไม่ให้ฟลานยิง <laughs> เราไม่ให้ฟลานยิงนะครับแบบว่าอันตรายเกินไปเดี๋ยวโดนยิง แหมเพลงนี้มันจริงๆเลย เตอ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  เตอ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 เอ้ยเตอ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  สมเป็น signature Inazuma Eleven จริงๆเลย เอาล่ะเรามาเพิ่มกำลังการยิงกันดีกว่านะครับใครยิงไม่ได้เราเอาออกนะครับ อุ้ยแต่ว่าถ้าอย่างนี้จะใช้ The Earth กับโซนมรณะยากเราไม่ควรเอาฟุยุกะออกอากาเนะก็ยากเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะยิง Evolution ยากอีกเอ้ย เฮ้ยแต่ว่าเราอยากใช้อูรุบิดา งั้นเราทำให้มันยากเลยแล้วกันนะนี่เพิ่มกำลังการยิงด้วยการตัดกำลังการยิงตัวเอง คืออะไรเนี่ยฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอ คนนี้เหรอคนนี้แทนใครเนี่ยตัดกำลังยิงตัวเองด้วยเบต้า เบต้าออก <laughs> อะไรเนี่ยมันไหมเนี่ยเอา มาดูกันดีกว่านะครับแหม เปลี่ยน5คน ชึบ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 เปลี่ยน5คนนะครับ เอาล่ะเพิ่มความสมดุลให้เกมนะครับบอทมันควบคุมบอลไม่ค่อยเก่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อ่อนให้มันหน่อย <laughs> เพื่อความไม่โหดร้ายจนเกินไป มาแล้วนัซึมิ <laughs> เอาล่ะ ไหนเอ่ยฟรานมาเลย Evolution ของเราไอ้บ้าเอ้ยโดนอีกแล้วเหรอทำไมตัวนางฟ้านี่มันสไลด์โหดจังเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เอา Evolution ทางนี้ได้ไหมไม่เอา Evolution ทางนี้โอ้ใช้มักวิน จะว่าไปครึ่งแรก ROE อยู่ ROE ทีมเราไม่ได้ save เลยนะครับแบบว่า ฝั่งนู้นไม่ได้ยิงอ่ะแต่ว่าอากิเราต้อง save แล้วล่ะครับมา เอาล่ะมาลองดู หมัดเหล็กคุณธรรม ท่านี้เท่มากเลยนะครับในอนิเมะ แบบ ชอบมากหมัดเหล็กคุณธรรมชื่อก็เท่ ส่งไปให้ใครให้ฟรานอีกแล้วเหรอ มีใครยังไม่ได้ยิงไหมเนี่ยโอ้ยเสียงแหลมมาก <laughs> โทเมเตกุดาไซ โอ้ยอ้าว The Earth เหรอ เรามาเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆหูยสไลด์เลยเหรอ
ローズ
โรสสเปรช นี่
よし、フライハン
อ๋อรับได้อยู่แล้วล่ะน่าเฮ้ยแต่ว่า ROE ทีมนู้นมันพร้อมมากเลยอะแบบว่า พร้อมตลอดเวลาจริงๆอะเอาละมาเปิดเอ้ยเปิดโหมดสู้มันยิงก่อน
アストラ
Astro Break อ๋อท่านี้ อีกแล้วเหรอปั่นเหล็กคุณธรรมเดี๋ยวอากิเราจะพลังหมดนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆเซยิโนะเทเคน ชกออกไป เหนื่อยนะบอกให้ เอาละมา นี่แหละเรารอมานานแล้วรอมานานแล้วนี่มิโดริชนมันซะชนให้หมดเลยเปิดโหมดอยู่นี่มาแล้ว แมวมาสไลด์ล่ะฮึบเอ้าอะไรวะโดนคินาโกะแย่งอ่ะ เฮ้ยสไลด์เดี๋ยวนี้เลยเบต้าสไลด์เบต้าจะไปไหนอ่ะเบต้าสไลด์มา มิโดริเราไม่เอามิโดริเขามาแล้วทะลุหลุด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 ตรงนี้ทางโล่งทางสะดวกมาเร็ว อยู่ไหนอากาเนะอากาเนะอากาเนะ โอ้โหอันนี้ใครเนี่ย ทีมโรงเรียนเอเลีย ลืมชื่อ ตัวละครเยอะนะครับบอกให้
オッケー、止めて。
ไอซี่อีกแล้วเอ้ยมาอยู่กองหน้า เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าโอ้โหส่งบอลถ้าเป็นชีวิตจริงเลยฮะถ้าเมื่อกี้เป็นชีวิตจริงนี่ยิงเข้าไปแล้วนะครับหลุดเดียวแต่พอดีเป็นเกมหลุดเดียวมันยิงยากนะมันต้องใช้เทคนิคที่ผมยังใช้ไม่เป็นเลยแบบว่า ต้องเป็น skill คนเล่นเองอะครับที่แบบล็อกหลบได้มาแล้วอากาเนะมาแล้ว Evolution ดื่มน้ำแป๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ4-0นะ <laughs> มาต่อกัน เอาจริงๆผมว่าผม ก็จะ cast ไปเรื่อยแหละครับถ้าแบบ มันไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ว่าแบบคือบางทีก็รู้สึกว่ามันทำเกมมาง่ายไปนะครับ เหมือนแบบมันจะยากแค่บางช่วงอะครับที่แบบ เล่นโหมดในเรื่องหรือว่าโหมด training อะซึ่งแบบความยากมันก็ไม่ใช่ยากที่ตัวเกมแบบมันบังคับโหดอะครับมันเป็นแค่แบบ ตัวเกมสร้าง AI ของฝั่งตรงข้ามให้มันรับเหนียวมากเป็นพิเศษทั้งที่แบบใช้ท่าปกติอะมันไม่ใช่การควบคุมเก่งอะครับก็เลยแบบ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะตรงเนี้ยจุดเนี้ยของเกมนะ ซึ่งก็ถ้ามีใครอยากจะแนะนำอะไรให้เล่นสนุกสนุกได้ก็แนะนำกันมาได้นะครับแหม แล้วก็พูดถึง ท่านี้นะครับโจรมรณะ2เนี่ยจริงๆเป็นเอนโดคิโดโดมอนนะครับที่แบบ
このチームを勝たせるのが私の使命。
คิดค้นไว้แต่ว่าเราเอาทีมหญิงล้วนมาใช้นะครับซึ่งเราวิ่งมาแล้วโอ้โหเห็นกองหลังเห็นโกเราไหมครับเนี่ยโกอากินะครับเนี่ยที่ชุดไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยชุดดำเนี่ยวิ่งมาจากโกนะครับบอกให้เหมือนเอนโดเลย
デス
เดซโซน2ยิงไม่เข้าก็คือฝั่งตรงข้ามได้ยิงโกเปล่าครับ ซึ่งมันไม่เข้าแน่ๆครับตอนนี้ มันเบามากครับถ้าโซนมรณะ2เนี่ย เอาเร็วกลับไปเลยอากิกลับไปเดี๋ยวนี้อากิกลับไปอากิกลับไปเดี๋ยวนี้โอเคไม่ต้องแล้ว เอาล่ะ เราทำการส่งมาให้อากาเนะเปิดปราสาทเปิดวิหารให้ดูหน่อย
調子に乗らないことね。
โอลิมปัสฮาร์โมนี สวยไหมล่ะปราสาทเรา มา เอาละ เรามายิงมาร์ควินใส่ ROE กันเถอะ มาร์ควินท่าของเทนมะ
マッハウィンド。よし、ゴッドハンド。
หัตเทวะ X เดี๋ยวมันแรงเท่ากันเลยเหรอทำไมใช้หัตเทวะ X ทั้งมาร์ควินทั้งโซนมรณะ มาร์ควินมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
任せてください。
เอาล่ะส่งไปอีก ส่งมาอุ้ย extended zone เราอยากใช้ยังเลยอ่ะเป็นท่ายิงไกลด้วยมั้งใช่ไหมไม่มั่นใจนะไม่น่าหรอกแต่ว่าอยากใช้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเปิดไฟมาใส่เรา extend zone Extend zone นะเว้ย ท่าของคาเงยาม่าฮิคารุแล้วทำไมใช้ Burning Cat อ่ะ มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอใช้ Burning Cat เนี่ยเกินไปเปล่า อ๋อใช้ได้ใช้ได้
行くぞ。
เฮ้ยฟรานจะยิงปิดแมตช์ไม่ทันแล้ว 4-0 เรียบร้อยครับแหมคลิปนี้ยังไม่ครบ20นาทีเลยฮะผมอยากจะไปโชว์อะไรสักอย่าง <laughs> นักพากย์อะไรเนี่ย ก็ เราไปเล่นโหมด training กันให้ดูดีกว่านะแบบว่า training กันเล็กๆน้อยๆครับฝึกฝีมือแบบว่าที่ไม่ใช่อันนั้นอะ ที่ไม่ใช่ฝึก training แมตช์นะครับไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนว่าใครยังไม่เต็มบ้างนะ เอ้ยอากิยังไม่เต็มเลยต้องปรับเป็น A ให้ได้นะเอาอีเต็มแล้วเนี่ยพวกตัวสำรองนี้อ๋ออูบิด้าเต็มแล้ว อูบิด้ามีท่าอ๋อ Space Penguin นะครับที่เอามาใช้กับทีมเจเนซิสนะ พวกตัวจริงส่วนใหญ่ก็โอ้ไม่ค่อยเต็มกันนี่นา หมายถึง skill ไม่ค่อยเต็มนะครับ <laughs> โอเคนะ มา เราไปฝึกกันดีกว่า สักอย่างสองอย่าง ให้ได้ up skill กันนะครับนี่ เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ ทกคัง เฮ้ยทกคุงฮะทกคุงเหรอ ใช่ทกคุง เล่นที่มันเพิ่มดาวเยอะๆเนี่ยครับดาว3ดาว สีน้ำเงินนะ เอาเลยมา ก็ผมจำได้ว่าเคยมีคนถามว่า มันสร้างโหมด เล่น 4จอยคนเดียวยังไงนะครับก็คือเราต้องไปตั้ง
キャラクターを選ぼう。
Emulated Wii Mode นะครับให้เป็นครบ4คน แล้วเราก็แบบว่าคือถ้าผมทำคลิปสอนก็ได้นะเดี๋ยวผมทำ ก็แบบว่าต้องไปเปิด Emulated Wii Mode 4อันนะครับแล้วก็ กดคลิกให้มันแบบคลิกยืนยันนะครับเมาส์อีก3อันมันก็จะโผล่มานะแต่ว่าอันนี้โอเคมาเราก็เล่นเท่าที่มีก่อนนะครับ
もう一人選ぼう。
แล้วก็เลือกมาสัก2คนนะก็เอาเป็นอากิกับยาชาก็แล้วกันมา ทกข้างกับอะไรอีกเมื่อกี้อ่านไม่ทัน เราเล่นเป็นอากินะครับ เราต้องกระโดดมงบอลแล้วก็เตะบอลเช่นอย่างนี้เอาไม่โดนว้าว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 เอ้ยมงบอล เอ้ยมงบอล เอ้ยมงบอลแล้วยาชาวิ่งเล่นเหรอฮะยาชา วิ่งเล่นนะเนี่ยอุ้ย2ลูก2ลูกเป็นไง2ลูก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  ยาชาบอกเอ้ยยาชาบอกขอบ้างเอ้ยเอาว้าวเลย มาเตะเตะเอาโอ้ยสวยละ โอ้ยยาชาแย่ง โอ้ยโดนอีกแล้ว มาเร็วขึ้นมา เฮ้ยยาชาทำเป็นเล่นมันตีโต้มาแล้วเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มา อู้ทีละหลายลูก ฮึบเรา4ลูก <laughs> กระโดดเตะทีละ4ลูกเหรอโอ้โหรัวๆฮึบ รัวๆ ฮึบ33ลูกนะครับ นี่เรียบร้อยยาชาก็จะได้ดาวเพิ่มนะครับแหม เล่นแบบนี้ได้ดาวได้ไงฮะ <laughs> ไม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันใกล้เต็มอยู่แล้ว มาเราเปลี่ยนเทรนนิ่งกันบ้างดีกว่าครับเอาคนอื่นมาเล่นบ้างนะ แล้วก็เปลี่ยนการ ฝึกซ้อมเป็นอย่างอื่นเช่น การ มีอะไรดีลากยางไหมลากยาง อยากลากยาง มากๆอันไหนวะลากยาง นี่ไง ลากยางเพิ่ม TP เยอะๆนะครับก็อยากใช้ TP ให้เยอะๆนะ แบบว่ามีพลังเอาไว้ใช้ป้องกันนะครับเอาไว้ใช้รับเยอะๆหน่อย ไม่งั้นมันแบบ
もう一人選ぼう。
รับไม่ค่อยได้อะเนาะ เพิ่มที่ ROE ก็ได้มา งอชุดดำชุดฟ้าดำดำส้ม ฟ้าน้ำเงินเอาละมา เอาละครับเทคนิคครับเกมนี้ผมจะสอนนะ ก็คือเราต้องรอถึงเลข1นะครับเดี๋ยวมันจะนับ3 2 1แล้วเราต้องรีบกดครับแล้วมันก็จะวิ่งฟรีครับเราจะไม่เสียเกจครับแต่ว่ามันจะเร็วมากส่วนเวลาวิ่งตรงนี้ให้เรารักษาความเร็วไว้ที่เยอะๆนะครับแต่ว่าอย่าให้ไฟช็อตครับเพราะว่าถ้าไฟช็อตมันจะกินพลังงานเราครับเช่นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟช็อตเห็นไหมเราจะแบบเหนื่อยทันทีอะครับซึ่งมันไม่คุ้มเลย ใช่ เห็นไหมเรา 19.9 วินะครับเราชนะนะครับ
次はもっと頑張ろう。
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับก่อนที่จะปิด part นะเพื่อความชัดเจนนะครับมาใครไม่เคยรู้เทคนิคมาก่อนนะครับ บางทีอาจจะสงสัยนะว่าบางทีบอทมันทำได้นะครับบอทระดับยากนะเราจะเล่นให้ดูครับ3 2 1ไปครับเปรี้ยงนะครับแบบนี้ มันเป็นจังหวะที่แบบเกมมันคิดมาแล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายามทำให้มันแบบไม่ใช้เกจนะครับเพราะว่า ถ้าใช้เกจมันจะแบบช้าลงเยอะเลยอะ มาใช้เลยดีกว่าตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ 19.1 นะครับแหมสุดยอดเลยฮะ โอเคครับก็ บอทก็เก่งเหมือนกันนะครับไม่ถือว่าแย่เลยก็สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันได้ด้วยแล้วก็ อ๋อใช่อันนี้โหมด training ฮะให้เป็น extra แล้วกัน คือมันจะใช้ตังค์ครับเพื่อเพิ่มแบบว่า เนี่ยแบบว่า TP แล้วก็ดาวนะครับซึ่งผมว่าจะ work มากสำหรับพวกโกนะครับแบบว่า เนี่ยอากิเงี้ยเพิ่ม TP เยอะเลย เฮ้ยแล้วเขาอ๋อระหว่างที่เรา training เนี่ยเราต้องเอาคนอื่นมาใส่ทีมแทนเราก่อนนะครับ ซึ่ง ก็หา ตัวละครหญิงมาสักตัวหนึ่งนะครับ ใครดีตัวละครหญิงด้วย <laughs> มีแต่ตัวหน้าเหมือนผู้หญิงนะครับแต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> เรื่องไม่ถูกครับ อันนี้แบบไม่มีผู้หญิงเลยดิ ตัวพวกนั้นก็เลือกไปหมดแล้วอะ เอาเป็นว่าก็เจอทีมเอเลียเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นผู้หญิงอยู่บ้างนะก็คนนี้ก็ได้นะ โอเคมาลองดู ตามนี้ครับนี่800 บาทจัดไปเลย โอเคครับก็ต้องรอ24 ชั่วโมงนะก็เป็นเกมประเภทนี้แหละครับ <laughs> ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยใช้ฝึกเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็โอเคเท่านี้ครับบ๊ายบาย